นิวน่ากลัว ก็คือวันนี้เราจะมาหาเรื่องคุยกัน เราจะเลือก topic มาเรื่องหนึ่งซึ่งวันนี้ไหมได้เลือก topic มาแล้ว อะไรที่ทำให้โมโหที่สุดเวลาขับรถ
โมโหที่สุดเวลาขับรถ
มึง อยาก อยาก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 
ทำไม่ได้หรอทำไม่ได้เลย
อยากอยากอยาก
เวลาโมโหขับรถ
หาเวลาโมโหขับรถพูดเรียงคำหรือยังวะ
น้องรีบเรียงใหม่แล้ว
เออ
เวลาขับรถแล้วรู้สึกโมโหคือว่ามีรถที่ไม่ยอมเปิดไฟเลี้ยวแล้วก็มาแซงเรา
อันนี้คืออัดอั้นทางใจ
เวลาคนมันจะขอทางอ่ะมันต้องเปิดไฟเลี้ยวอย่างน้อยอ่ะมันกระพริบห้าครั้งแบบแป๊บแป๊บแป๊บ
ห้าครั้งด้วยเหรอมันต้องเป็นห้าครั้งเหรอ
เออมันต้องแบบกระพริบห้าครั้งให้เราตั้งตัว
นี่มึงสอบใบขับขี่มาหรือเปล่า30 เมตร15 เมตรอย่างงี้ทำไมมึงไม่นับเป็นเมตรเมตรอ่ะ
ห้าครั้ง เพื่อนนับเป็นห้าครั้ง
มึงไปนับเป็น5 ครั้งอ่ะไอ้เหี้ย
บางทีมึงเจอมึงขับรถไปใช่ปะไฟเลี้ยวบางทีก็ไม่เปิดบางทีเปิดไฟเลี้ยวแค่หนึ่งวิมันก็แทรกมาแล้วแบบนี้เขาไม่ได้เรียกว่าขอทางเขาเรียกว่าปาดหน้า
กูหัวร้อนกับทุกๆอย่างกับการขับขี่รถคันไหนก็แล้วแต่ที่มาขับบนรถลู่หรือลู่เราหรือใกล้เราเท่ากับผิด
ใช่
เพราะเราคือคันที่ถูก
มันใครขับไม่ถูกใจเราเราก็ด่าหมดแหละ
ใช่เริ่มต้นคำว่า เออ
มีคำดีๆออกมาจากปากอ่ะ
พอแล้วขี้เกียจคุยเลิกบ๊ายบาย